ลิโซโปลูซีแฟน เบแมคแคลสตอนแบเร โบลูแกลอินแทลคาซิเจอร์ดีตะกัวไนฟอสหนูพองบิดโอซันเซเทโปโลฟูคอโบไอแอดฮีนีอาคลิปซีเลสแคนไทวาโคแมงเหล็กโคนิคอปซิง หนึ่งเอ หมู่โลหะอัลคาไล H ไฮโดรเจน Li ลิเธียม Na โซเดียม K โพแทสเซียม Rb รูบิเดียม Cs ซีเซียม Fr แฟรนเซียม หมู่ สองเอ หมู่โลหะอัลคาไลเอิร์ธ Be แบริเลียม Mg แมกนีเซียม Ca แคลเซียม Sr สตรอนเซียม Ba แบเรียม Ia เรเดียม หมู่ สามเอ B โบรอน Al อลูมิเนียม Ga แกลเลียม In อินเดียม Tl แทลเลียม Nh นิโฮเนียม หมู่ สี่เอ C คาร์บอน Si ซิลิคอน Ge เจอร์เมเนียม Sn ทินดีบุก Pb เลดตะกั่ว Fl ฟลูเวียม หมู่ ห้าเอ N ไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส As อาร์เซนิกสารหนู Sb แอนติโมนีพวง Bi บิสมัท Mc มอสโกเวียม หมู่ หกเอ แชลโคเจน O ออกซิเจน S ซัลเฟอร์ Se ซีลีเนียม Te เทลลูเรียม Po โพโลเนียม Lv ลิเวอร์มอเรียม หมู่ เจ็ดเอ แฮโลเจน F ฟลูออรีน Cl คลอรีน Br โบรมีน I ไอโอดีน At แอทาทีน Th เทนเนสซีน หมู่ แปดเอ แก๊สเฉื่อย He ฮีเลียม Ne นีออน Ar อาร์กอน Kr คริปตอน Xe ซีนอน Rn เรดอน Og ออกาเนซอน ธาตุทรานซิชัน Sc สแกนเดียม Ti ไทเทเนียม V วาเนเดียม Cr โครเมียม Mn แมงกานีส Fe ไอรอนเหล็ก Co โคบอล Ni นิกเกิล Cu คอปเปอร์ทองแดง Zn ซิงค์สังกะสี